สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้จะมาพูดถึงการทำบุญที่บริจาคน้อย แต่ว่าได้บุญมากทำอย่างไร และพูดถึงโครงการป่วยให้ยืมของมูลนิธิกระจกเงา ว่าทำไมมีประสิทธิภาพสูงสุดในประเทศไทยในขณะนี้ ผมต้องเท้าความถึงมาตรา 55 ในรัฐธรรมนูญ 60 รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง ต้องครอบคลุมถึงการฟื้นฟูสุขภาพ ซึ่งหมายถึงผู้ป่วย และพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจรัฐธรรมนูญถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าหลายครั้งที่ผมอ่านนั้นดูเหมือนไม่ตรงกับการตีความของศาลรัฐธรรมนูญ อาจเป็นเพราะว่ามันมีมาตราที่มาก่อนหน้า ก็หมายความว่ามาตราที่มาก่อนหน้านั้นมันสำคัญกว่า รัฐต้องจัดหาให้มีการทหารที่มีประสิทธิภาพ และกำลังทหารให้ใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาประเทศด้วย เพราะฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณให้ทหารนั้นไม่ได้จัดสรรเพื่อป้องกันประเทศอย่างเดียว จะต้องจัดสรรให้ทหารนำไปใช้พัฒนาประเทศด้วย เขียนเอาไว้มาตรา 52 มาก่อนมาตรา 55 จึงมีความสำคัญกว่าตามตรรกะของกฎหมาย และผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ เพียงแต่ผมอ่านและตีความให้ฟัง การตีความของผมนั้นบ่อยครั้งที่มันผิดที่มันไม่ตรงกับศาลรัฐธรรมนูญ และอาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมตีความผิดก็ได้ ประเด็นสำคัญก็คือผมมองว่าการฟื้นฟูสุขภาพเป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของรัฐที่รัฐธรรมนูญระบุไว้ และจะต้องทำให้มันเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ มันไม่ใช่หน้าที่ของมูลนิธิหรือของประชาชนที่จะต้องมาดูแลกันเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนต้องช่วยดูแลกันเอง เครื่องผลิตออกซิเจนในหลายประเทศ รัฐเป็นผู้จัดหา แต่ในประเทศไทยนั้นจัดหาแบบตัวใครตัวมัน ถ้าคนมีเงินเครื่องผลิตออกซิเจน 10 ลิตรตัวละ 30,000 กว่าบาทมันไม่ใช่ปัญหา แต่สำหรับคนที่ไม่มีแม้แต่ตัวละ 20,000 เขาก็มีปัญญาซื้อ เขาจะไปหาจากที่ไหน เขาต้องขอยืมจากมูลนิธิต่างๆ และมูลนิธิที่ถูกยืมมากที่สุด เหมือนกับว่าเป็นที่รู้กันเลย ก็คือมูลนิธิกระจกเงา กระจกเงานอกจากเป็นสัญลักษณ์ของคนหายแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของการยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะเครื่องผลิตออกซิเจน มันต้องเริ่มจากบุญคืออะไรก่อน สำหรับผมแล้วบุญคือประโยชน์ การทำบุญก็คือการทำประโยชน์ การได้บุญก็คือการได้ประโยชน์ คนที่มีบุญก็คือคนที่มีประโยชน์ อนุโมทนาบุญก็คือความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นก่อประโยชน์หรือทำประโยชน์ และปรัชญาของผมนั้นไม่ใช่มาจากหลักพุทธศาสนาอย่างเดียวมาจากหลักเศรษฐศาสตร์ด้วยผมชอบย้ำคิดว่าจะทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้อย่างไรด้วยเวลาอันจำกัดก็หมายความว่าผมจะต้องเลือกทำอันที่มีประโยชน์สูงหรือแม้แต่การทำคลิปผมก็ต้องมองว่าอะไรที่จะมีประโยชน์มากต่อคนส่วนมากและแน่นอนผมชอบบริจาคให้กับองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงผมไม่บริจาคให้กับองค์กรที่มีประสิทธิภาพต่ำ ในทางเศรษฐศาสตร์ผมไม่แจกของ10ชิ้นแต่ผมขายของในราคาถูกในราคายุติธรรมที่ผู้ซื้อได้ประโยชน์สูง 1,000 ชิ้นดีกว่าแม้ว่าจะเสี่ยงต่อการขาดทุนก็ตามการขายของถูก 1,000 ชิ้นคนได้ประโยชน์มากกว่าการแจกของ10ชิ้นและนี่คือวิธีคิดของผม และผมเป็นคนที่ไม่ค่อยให้เงินใครแม้แต่ญาติพี่น้องโดยไม่จำเป็นผมจะให้ปัญญาผมจะให้โอกาสทางธุรกิจโดยไม่เอาเงินไปให้เขาอย่างน้องผมหลายคนเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาเงินให้แต่ผมสร้างธุรกิจให้เขาขายของได้มีเงินใช้ให้หาเลี้ยงด้วยตัวเอง และการให้ปัญญานั้นเป็นการให้ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าการให้ทรัพย์เพราะว่าปัญญามันอยู่กับเขาตลอดไป การที่ผมสอนให้คนกินน้อยมื้อ นอกจากจะประหยัดแล้วยังได้สุขภาพที่ดีด้วย มูลนิธิที่ผมเชื่อมั่นว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในประเทศไทยในขณะนี้ก็คือมูลนิธิกระจกเงาให้ร้อยก็เหมือนให้พันมูลนิธิที่เน้นการสร้างคนสร้างงานไม่ได้เน้นเอาข้าวกล่องไปแจกเป็นรายวันโดยเฉพาะการสร้างงานให้กับคนไร้บ้าน เป็นมูลนิธิที่รับบริจาคของที่ใช้แล้วให้คนไร้บ้านเนี่ยมาช่วยแยกแยะเพื่อนำไปบริจาคต่อหรือขายต่อแล้วนำเงินนั้นมาเลี้ยงดูให้ที่พักแก่คนไร้บ้านที่มาช่วยงานและเป็นมูลนิธิที่มีจิตอาสามากมายเหลือเกินโดยเฉพาะการซ่อมแซมอุปกรณ์ที่มันชำรุดให้กลับมาใช้ได้ดีเหมือนเดิมแทนที่จะไปซื้อใหม่ราคาหมื่นก็อาจจะซ่อมแค่100 บาทเท่านั้นเอง ของที่ไม่ได้ใช้แล้วของที่จะโยนทิ้งแล้วก็กลับมามีมูลค่า 10,000 บาทโดยที่เสียค่าอะไหล่แค่100 บาทเท่านั้นเองค่าแรงงานซ่อมก็ฟรีเพราะมีจิตอาสาอยากจะซ่อมให้เยอะมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่มูลนิธิต้องการก็คือค่าอะไหล่ ค่าน้ำมันในการขนส่งอุปกรณ์ไปให้ถึงผู้ป่วยหรือผู้ที่เดือดร้อน แล้วมันก็แปลกนะเรื่องแบบนี้คุณจะไปขอบริจาคจากบริษัทน้ำมันหรือให้เขาขายน้ำมันในราคาต้นทุนเนี่ยก็ทำไม่ได้ต้องขอบริจาคจากพวกเรานี่แหละไปซื้อน้ำมันเอามาขนย้ายผู้ป่วยขนย้ายอุปกรณ์เพื่อเอาไปส่งให้ผู้ป่วยที่ทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสในขณะนี้ และเวลาพูดถึงมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงเด็กหายคนหายไอ้เด็กหายคนหายเป็นที่รู้จักดีเพราะว่ามีคนช่วยแชร์เยอะไอ้การตามหาเด็กตามหาคนนั้นเป็น1ใน25โครงการเท่านั้นและเป็นโครงการที่ใช้งบน้อยที่สุดส่วนไอ้24โครงการที่เหลือเนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลแต่ว่าในบรรดาโครงการทั้งหมดที่ผมเห็นโครงการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนก็คือโครงการป่วยให้ยืม ไม่ได้ให้เลยนะครับก็คือให้ไปยืมจนกว่าเขาจะหายหรือจนกว่าเขาจะเสียชีวิตแล้วก็เอามาคืนเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เหล่านี้มันหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันใช้อย่างเช่นรถเข็นเนี่ยมันมีรถเข็นที่หลายคนทิ้งเพราะว่าผู้ป่วยเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเขาไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่าจะต้องมาซ่อมยางเส้นหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทขณะที่รถเข็นราคา 3-4 พันบาทเปลี่ยนยางแค่2เส้นเท่านั้นเองรถเข็นก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมสามารถให้คนอื่นไปยืมใช้ได้หมายความว่าคุณบริจาคแค่ไม่กี่ร้อยไอ้รถเข็นเนี่ยที่เสียมันก็กลับฟื้นชีวิตมาให้ผู้ป่วยใช้ได้เหมือนเดิม ในขณะนี้เรามีวิกฤตที่หลายคนอาจจะไม่รู้รัฐเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีผู้ต้องการเครื่องผลิตออกซิเจนมหาศาลมีเท่าไหร่ก็ไม่พอมูลนิธิขอบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนหรือขอเป็นสะพานบุญให้กับมูลนิธิอื่นที่ไม่สามารถจัดสรรหรือไม่มีคนที่จะมาดูแลผู้ที่จะขอยืมอุปกรณ์เหล่านี้ เราก็สามารถเป็นสะพานบุญให้ โดยที่เครื่องผลิตออกซิเจนก็ยังเป็นของมูลนิธิเดิมไม่ได้เปลี่ยนเจ้าของอุปกรณ์มาเป็นมูลนิธิกระจกเงา เพียงแต่มูลนิธิกระจกเงานั้นอำนวยความสะดวกให้กับมูลนิธิอื่น เชื่อมโยงไปถึงผู้ป่วยรวมถึงการจัดทำบัญชีการติดตามผลถ้าเกิดคุณรู้จักมูลนิธิไหนที่เขามีเครื่องผลิตออกซิเจนอยู่ในมือแล้วไม่ได้ใช้กรุณาติดต่อมาที่ผมก็ได้ผมยินดีที่จะประสานให้ประมาณว่าเครื่องผลิตออกซิเจน1ตัวเนี่ยสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้5คนถ้าเกิดคุณหามาได้10เครื่องก็ช่วยผู้ป่วยได้50คนในแต่ละปี และเป็นที่ทราบกันว่าเวลาจะขอยืมเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยแทบจะทุกแห่งหนตำบลในประเทศไทยมุ่งมาที่มูลนิธิกระจกเงา ทำให้สิ่งที่เราขาดก็คือรถรับส่งอุปกรณ์ก็คือรถกระบะเนี่ยขาด ยังขาดรถตู้ที่รับส่งผู้ป่วย และสิ่งที่เราอยากได้นั้นไม่ใช่รถใหม่ อยากจะได้รถเก่าที่คนเขาจะทิ้งแล้วนะ แต่ว่าขออย่างหนึ่งว่าให้มันยังคุ้มค่ากับการซ่อม เพราะเรามีคนที่จะซ่อมให้ฟรี อะไรบางส่วนเราก็ได้มาฟรี อย่าบริจาคซากรถที่คุณเองก็ไม่อยากจะซ่อม ขอให้บริจาครถที่มันพอใช้ได้ ที่มันพอซ่อมได้ และมันจะเป็นกุศลมหาศาล มันจะช่วยผู้ป่วยได้เยอะ มีอยู่ท่านหนึ่ง พ่อของท่านนั้นเสียชีวิตแล้ว แต่มีรถเบนซ์คันหนึ่งที่ท่านรักมาก สภาพดีมาก ไม่ยอมขาย และได้สั่งเสียลูกหลานก่อนเสียชีวิตว่า อยากจะให้รถคันนี้เนี่ยรับส่งผู้ป่วย หลังจากที่ท่านเสียชีวิตลูกหลานก็นำรถเบนซ์สวยหรูมาบริจาคให้มูลนิธิกระจกเงา เขียนชื่อคุณพ่อติดเอาไว้เลย แม้ว่าท่านจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่รถของท่านยังอยู่ ยังทำหน้าที่รับส่งผู้ป่วย อย่างไรก็ตาม มันก็ต้องเป็นไปตามสภาพสังขารของรถ ถึงจุดจุดหนึ่ง ถ้าค่าซ่อมมันไม่คุ้ม ก็ต้องคืนเข้าไป หรือขายเป็นซาก รถคันนี้ก่อนที่จะมาถึงมูลนิธิก็ใช้งานมาแล้ว 10 กว่าปี มูลนิธิก็เอามาใช้งานต่ออีกอย่างดุเดือด เพราะว่ามีเคสรับส่งผู้ป่วยเยอะทุกวัน และสัญญาว่าจะใช้จนกระทั่งมันไม่คุ้มต่อการซ่อมแล้ว และคุณสามารถบริจาครถได้เช่นกัน รถที่คุณรัก รถที่คุณหวงแหน เก็บไว้มันก็ไม่มีประโยชน์ เอามาบริจาคให้มูลนิธิได้ใช้ประโยชน์ รับส่งผู้ป่วยขนของขนอุปกรณ์ไปช่วยคนที่เขาป่วยทุกเข็นแสนลำเค็ญในขณะนี้ สิ่งที่มูลนิธิขาดก็คือค่าน้ำมัน ค่าขนส่งอุปกรณ์ ส่วนอาสาสมัครขับรถนั้นเรามีเยอะ เขาขับให้ฟรี นอกจากนี้เราก็ยังต้องการของใช้ในบ้าน บางทีแพมเพิร์สหรือผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยขาด ผู้ป่วยต้องการใช้ เราก็ใช้วิธีบริจาคแต้มให้ญาติผู้ป่วยนั้นเอาแต้มไปซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน และแต้มที่พูดถึงในขณะนี้ก็คือ All Member ไม่ว่าคุณจะไปซื้อของจาก 7-Eleven The Mall Central หรือปั๊มน้ำมันเกือบทุกแห่ง และเบอร์ All Member ของมูลนิธิก็คือ 0639 316 340 และผู้ที่มีเครื่องผลิตออกซิเจนในบ้าน หลังจากที่คนป่วยหายแล้ว ขอความกรุณาเอามาบริจาคที่มูลนิธิกระจกเงา เพื่อต่อชีวิตให้ผู้อื่นเถอะครับ จะเป็นขนาด 5 ลิตรก็ได้ 10 ลิตรยิ่งดี 10 ลิตรเนี่ยแทบจะหาไม่ได้เลยในขณะนี้ ทันทีที่ผมประกาศออกไป มีผู้บริจาคทันทีเครื่อง 10 ลิตรเนี่ย 6 เครื่อง เป็นฮีโร่ที่ไม่เปิดเผยนาม เป็นผู้ที่ขนส่งอวัยวะด้วยเครื่องบินส่วนตัวของตนเอง ผมเรียกท่านว่าซุปเปอร์แมนสีเขียว และผมเองเป็นผู้หนึ่งที่ถือว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รู้จักท่านผู้นี้ได้กินข้าวกับท่านผู้นี้หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเครื่องผลิตออกซิเจนนั้นมันมีอายุการใช้งานมันทำงานตลอดเวลา 24 ชั่วโมงผู้ป่วยบางคนอาจจะต้องใช้2เครื่อง ไอ้ตัวกระบอกสูบลูกสูบเราสามารถแปลงอะไรใส่เข้าไปใหม่ได้แต่ไอ้ตัวไส้กรองที่มันจับออกซิเจนเนี่ยพอมันเสื่อมแล้วเราไม่มีเทคโนโลยีที่จะทำให้มันฟื้นกลับมาเราจะต้องซื้อไส้กรองใหม่ทีนี้ไอ้ไส้กรองอ่ะราคามัน 80% ของเครื่องและเป็นปัญหาหนักอยู่ในขณะนี้ตอนนี้กำลังระดมความคิดของนักเคมีวิศวกรที่จะรีไซเคิลไส้กรองเหล่านี้ให้ได้และถ้าเกิดผู้ใดมีความคิดที่สามารถรีไซเคิลที่จะช่วยรีไซเคิลไส้กรองเหล่านี้ให้กลับมาใช้งานใหม่ได้เนี่ยจะเป็นกุศลมหาศาลและช่วยติดต่อมาที่ผมผมกำลังรวบรวมผู้รู้และวิงวอนขอการสนับสนุนจากรัฐให้สนับสนุนการวิจัยนี้โดยเฉพาะกระทรวงอุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์นวัตกรรมตลอดจนกระทรวงสาธารณสุข ผมจะกลับเมืองไทยและจะประชุมกับผู้รู้นักเคมีหลายท่านที่มีความคิดที่จะรีไซเคิลไส้กรองอันนี้ และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะไปกินข้าวเพื่อการกุศลทุกมื้อจะหาเงินให้กับมูลนิธิกระจกเงาในโครงการป่วยให้ยืมเพื่อซื้ออะไรซื้อน้ำมันที่ขณะนี้ราคาแพงเหลือเกิน เป็นค่าขนย้ายของที่มีผู้บริจาคมาส่งให้ถึงมือผู้ป่วยและกติกาเหมือนเดิมก็คือขอบริจาคโต๊ะละ 5,000 บาทเท่านั้นและผมจะไปกินข้าวด้วยและขอย้ำว่าไม่ใช่การเลี้ยงผมจ่ายค่าอาหารของผมเอง ครั้งที่แล้วมีผู้บริจาคมากเกินคาดแม้ว่าจะกินข้าวไม่ได้ก็ขอดื่มกาแฟกับผมจนเงินบริจาคปาเข้าไปเป็นล้านทำให้โครงการป่วยให้ยืมของมูลนิธิได้เกิดเป็นโครงการที่สำคัญมากของมูลนิธิ และกติกาก็เหมือนเดิมถ้าเกิดจำกันได้ จะกินตัวต่อตัวหรือกินเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันมากนักสัก 4-5 คนอย่างเงี้ยพอได้อย่ายกมา40คนทำให้ผมวางตัวไม่ถูกแล้วก็ผู้ที่จะจองกินอาหารร่วมกับผมนั้นช่วยแนะนำตัวสักนิดหรือแนะนำครอบครัวหรือคณะก็ได้เสนอให้ผมสัก3วันนะเวลาสถานที่ถ้าผมรับก็ช่วยกรุณาโอนเงินบริจาคให้กับมูลนิธิกระจกเงา ในบัญชีที่เห็นซึ่งเป็นโครงการป่วยให้ยืมเงินอันนี้จะไม่นำไปใช้ในโครงการอื่นอย่างที่ผมบอกก็คือเพื่อซื้ออะไรเป็นค่าน้ำมันเป็นค่าขนส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีผู้บริจาคเท่านั้น และสามารถติดต่อผมได้ผ่าน Facebook Messenger ตาม Facebook ที่เห็น Facebook อาจจะมีหลาย Account แต่ว่า Account ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นคือ Account ที่คุณเห็น และครั้งที่แล้วหลายคนก็ทำบุญตามกำลังที่ตนมี คุณไม่จำเป็นจะต้องบริจาค 5,000 บาทหรอก คุณบริจาค 500 บาทก็ได้ 50 บาทก็ได้ คิดดูแล้วกันว่าบริจาคไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยก็สามารถนำไปสร้าง ก็สามารถไปซื้ออะไหล่มาซ่อมรถเข็นที่ยางมันพัง และถ้าเกิดคุณอยากพบผมตัวเป็นๆ โดยที่คุณไม่สามารถจองคิว กินข้าว กินอาหารหรือดื่มกาแฟกับผมได้ ก็สามารถติดตามกิจกรรมที่ผมจัดตามสไลด์ที่เห็น ไม่ว่าจะเป็น Fast for Health ซึ่งจัดร่วมกับอาจารย์กัง หรือจะเป็นที่มูลนิธิกระจกเงา แต่ว่ารับได้จำกัดมากๆ ใครจองก่อนก็ได้ก่อน อย่าลืมว่าเขารับจำกัด เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ และถ้าเกิดคุณสนใจ cacao nibs โกโก้ mass ที่เป็นออร์แกนิก ไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีในการปลูก และใช้กระบวนการหมัก 100% คุณก็สามารถสั่งซื้อผ่านไลน์ตามที่เห็น และขายในราคาที่ถูกมาก cacao mass 500 กรัมเนี่ยไม่ถึง 1,000 บาท ขณะที่ของนำเข้าสูงถึง 2,000 บาท ในกระป๋องที่เท่ากัน ยิ่ง cacao nibs ยิ่งถูกกว่าอีก เพราะมันผ่านกระบวนการน้อย แต่ว่ามันไม่ได้อร่อยเท่า cacao nibs คุณหยิบกินได้เลยนะ แล้วผมแนะนำให้กินในมื้อ ส่วน cacao mass เนี่ยเขานิยมกินกับนมร้อน และอย่างที่ผมบอกความแตกต่างระหว่างของดีกับของไม่ดีเนี่ยดูที่รสชาติ ไอ้ของดีอ่ะรสชาติมันอร่อย มันมีสัดส่วนของไขมันเนยโกโก้เยอะ แล้วมันเก็บความหอมเอาไว้เยอะ เพราะไม่ผ่านกระบวนการความร้อน และโกโก้แมสที่ขายอยู่ในลอยช็อปเมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วถือว่าถูกมากๆ คุณลองชิมแล้วก็เปรียบเทียบจากแหล่งอื่น คุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่าคุณภาพมันต่างกัน และการกินอาหารเสริมหรืออาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายนั้น คุณไม่ใช่ว่ากินแค่2เดือนแล้วหยุด มันเหมือนกับว่าคุณออกกำลังกาย2เดือนแล้วหยุด แล้วคิดว่าผลของการออกกำลังกาย มันจะดีกับคุณตลอดทั้งชีวิต มันเป็นไปไม่ได้ พฤติกรรมของคนไทยจำนวนมาก กินอาหารที่มีประโยชน์ อาหารเสริมที่เป็นของดี แต่ว่ากินแค่2เดือนเท่านั้นน่ะ อย่างวิตามินดีเนี่ย คุณกินเข้าไปมันอยู่ในร่างกายของคุณอย่างเก่งก็3วัน คุณกิน3เดือนที่แล้ว แล้วคุณคิดว่าวิตามินดีที่คุณกินเมื่อ3เดือนที่แล้วมันยังอยู่ในร่างกายของคุณเหรอ มันก็ไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความต่อเนื่อง ความคงเส้นคงวา เป็นสิ่งที่สำคัญ และผมอยากเตือน คุณไม่ต้องตะบี้ตะบันกินหนักๆแค่เดือนเดียว คุณกระจายของดีเนี่ยให้กินแบบต่อเนื่อง เหมือนกับออกกำลังกาย หลายคนที่อ่อนเพลียก็สามารถทำอาหารชูกำลังตามสูตรที่ผมแนะนำหรือถ้าขี้เกียจทำก็ซื้อได้ตามเบอร์โทรที่เห็น และผลไม้ที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือผลไม้ที่คุณกินได้ทั้งลูก และผมก็แนะนำหลายครั้งว่าต้องเป็นผลไม้ที่มันโตช้า อย่างของไทยก็คือลูกหม่อน มะขามป้อม ลักษณะแบบนั้น ไม่ใช่ไปกินทุเรียน ส่วนผลไม้ฝรั่งนั้นก็คือผลพวกที่เรียกว่าเบอร์รี่ และวันหนึ่งคุณไม่ต้องกินเยอะ กินนิดเดียวก็พอ แต่ขอให้มีความหลากหลาย แล้วก็เป็นที่มาของผงเบอร์รี่ที่น้องชายผมทำขาย ถ้าคุณสนใจก็สั่งซื้อผงเบอร์รี่ได้ตามเบอร์โทรที่เห็น ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ